สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ครูต้อมจะมาสอนนักเรียนในเรื่อง น้ำผลไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งได้อย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยสำหรับจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ครูต้อมก็ได้ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ เด็กๆอ่านแล้วทำความเข้าใจกันก่อน ถ้าเด็กๆกลัวอ่านไม่ทัน สามารถกดปุ่มพอสเพื่อหยุดวิดีโอแล้วอ่านก่อนได้ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วก็กดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อได้เลยสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนี้ครูต้อมก็ได้ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถดูการทำกิจกรรมได้จากวิดีโอเลยนะครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำครูต้อมจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ เด็กๆอ่านแล้วทำความเข้าใจกันก่อน ถ้าเด็กๆกลัวอ่านไม่ทัน สามารถกดปุ่มพอสเพื่อหยุดวิดีโอแล้วอ่านก่อนได้ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วก็กดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อได้เลย ตอนนี้เด็กๆก็น่าจะอ่านขั้นตอนและวิธีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูต้อมจะให้เวลาเด็กๆ เขียนผลการคาดคะเนที่หน้า 90 สักครู่ เด็กๆสามารถกดปุ่มพอสเพื่อหยุดวิดีโอแล้วเขียนก่อนได้ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็กดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อได้เลย ตอนนี้เด็กๆก็น่าจะเขียนผลการคาดคะเนที่หน้า 90 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูต้อมจะให้เด็กๆดูวิดีโอการทำกิจกรรม เมื่อเด็กๆดูวิดีโอแล้ว อย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรม ลงในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 90 91 ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ได้ดูวิดีโอการทำกิจกรรมกันไปแล้ว น่าจะบันทึกผลการทำกิจกรรมที่หน้า 90 91 กันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูบันทึกผลการทำกิจกรรมกันว่าเด็กๆ บันทึกผลได้เหมือนครูต้อมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผลการทำกิจกรรมของครูต้อมก็ได้ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เด็กๆ บันทึกผลการทำกิจกรรมได้เหมือนครูต้อมหรือเปล่า ถ้าเด็กๆกลัวอ่านไม่ทัน สามารถกดปุ่ม pause เพื่อหยุดวิดีโอแล้วอ่านก่อนได้ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วก็กดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อได้เลย ครูต้อมมีตัวอย่างผลการสืบค้นข้อมูลมาให้เด็กๆลองอ่านกัน เด็กๆลองอ่านแล้วทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ถ้าเด็กๆกลัวอ่านไม่ทัน สามารถกดปุ่ม pause เพื่อหยุดวิดีโอแล้วอ่านก่อนได้ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วก็กดปุ่ม play เพื่อเรียนต่อได้เลย เด็กๆก็ได้อ่านตัวอย่างผลการสืบค้นข้อมูลกันไปแล้วนะครับ ครูต้อมมีคำถามมาถามเด็กๆ เด็กๆลองช่วยกันตอบคำถามเหล่านี้ดูก่อนนะครับ คำถามที่ 1 การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือ เรียกว่าการแข็งตัวครับ คำถามที่ 2 น้ำผลไม้เกิดการแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้เพราะเหตุใด คำตอบก็คือ เพราะน้ำผลไม้เกิดการสูญเสียความร้อน จึงเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง นั่นก็คือเป็นเกล็ดน้ำแข็งครับ คำถามที่ 3 เมื่อนำเกล็ดน้ำแข็งมาวางไว้นอกอ่างน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสถานะใด และเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าอะไรครับ คำตอบก็คือ เกล็ดน้ำแข็งซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง เปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว เรียกว่าการหลอมเหลวครับ คำถามที่ 4 การเปลี่ยนแปลงในกิจกรรมที่เรียนในวันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ คำตอบก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื่องจาก น้ำผลไม้ที่เปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ยังคงเป็นสารเดิม นั่นก็คือยังคงเป็นไม้ผลไม้เหมือนเดิม เพียงแต่มีสถานะเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นครับ จากกิจกรรมทั้งหมดที่เรียนมาครูต้อมก็สรุปได้ดังนี้นะครับ สสารซึ่งในกิจกรรมนี้ก็คือน้ำผลไม้ ซึ่งเป็นของเหลว เมื่อทำให้เย็นลงจนถึงระดับหนึ่ง สสารนั้นจะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการแข็งตัว ส่วนของแข็งเมื่อได้รับความร้อนจะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการหลอมเหลว ทั้งการแข็งตัวและการหลอมเหลว เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื่องจากไม่เกิดสารใหม่นะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ถ้านักเรียนอยากทบทวนสามารถกดย้อนดูวิดีโอได้อีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้อมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ